สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปค่ะสาวนะคะ และ EP นี้นะคะ มากับซีรีส์บ้านกะเทยเย้ นะคะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยบางคนก็จะรู้แล้วแหละว่าอามได้มี plan ในการที่จะซื้อบ้านใช่ไหมคะแต่ว่ากว่าที่เราจะได้บ้านมาเนี่ยมันก็มีกิจกรรมมากมายหลากหลายความท้าทายทุกสิ่งทุกอย่างเนาะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่ากว่าที่เราจะได้บ้านมาเนี่ยเราต้องไปทำอะไรกันมาบ้างมีการวางแผนยังไงเพราะอะไรถึงซื้อบ้านถ้าพร้อมแล้วนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตาม EP บ้านกะเทยของอาร์มด้วยนะคะไปกันเลย ทีนี้ทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเหตุผลในการอยากมีบ้านอ่ะเพราะว่าอะไรย้อนกลับไปปีที่แล้วต้นปีอ่ะก็คือน้องหมาที่บ้านอ่ะเสียใช่ไหมคะหลังจากนั้นอ่ะคุณแม่กับคุณพ่อก็แบบเกือบๆแหละที่จะเป็นโรคซึมเศร้าเราก็เลยเราคงต้องหาน้องหมามาให้คุณแม่ดีกว่าเพราะว่ามันกลายเป็นจากคุณแม่ที่มีน้องหมากับคุณพ่อเนอะเขาก็จะเล่นกันทุกวันแหละเพราะเราไม่ได้อยู่ที่เดียวกับเขานะคะก็เลยไปซื้อน้องหมาปอมมานะคะก็หลายคนก็น่าจะเห็นในคลิปเที่ยวนะคะชื่อน้องโมจิก็คืออามอะซื้อมาให้คุณแม่เนาะแล้วด้วยความที่เราเป็นคนซื้อเองอะเราก็รู้สึกแบบผูกพันกับน้องอยากมาเล่นกับน้องทุกวันมันก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกข้างในว่าแบบเราอะก็อยาก มีเวลาที่ได้เลี้ยงหมาบ้างแต่ว่าปัจจุบันอะเราอยู่กันที่คอนโดใช่ไหมมันก็ยากมากที่มันจะเอาหมามาเลี้ยงมันก็อาจจะมีบางคนที่แบบแอบเอาหมาเอาแมวมาเลี้ยงแต่ว่าเราอะรู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงแล้วให้คุณภาพชีวิตเขาดีเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็ต้องมีที่วิ่งเล่นให้เขาเนาะ บ้านนี้ก็เลยเกิดขึ้นจากความที่อาร์มเองอะอยากเลี้ยงหมาแล้วก็เราก็อยากขยับขยายพื้นที่นะคะหลังจากนั้นนะเราก็ลองยื่นกู้ไปปีที่แล้วเนาะแต่ว่าผลออกมาก็คือไม่ผ่านค่ะทุกคนก็เป็นประสบการณ์นะคะก็คือเราไปยื่นแบบที่เราไม่รู้อะไรเลยไม่ได้ศึกษาเห็นบ้านน่าจะดูแบบบ้าน2บ้านแบบ2โครงการ3โครงการแล้วก็เอาที่นี่เลยยื่นโดยไม่ได้เตรียมอะไรเลยไม่ได้เตรียม statement ไม่ได้เตรียมทำบัญชีหรืออะไรทั้งสิ้นผลมันก็เลยออกมาว่าเราไม่ผ่านนะคะหลังจากนั้นน่ะเราก็ fail ไปก็แบบเสียศูนย์ไปแป๊บนึงแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับไปอาร์มเองก็เริ่มไปศึกษาไม่ว่าจาก YouTube TikTok Facebook หรือใครก็ตามดูว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เรามีปัญหาบกพร่องอะไรบ้างแล้วเราจะต้องแก้ตรงไหนแล้วก็เตรียมตัวไปเลยปรึกษากับธนาคารก็เป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะอาร์มก็ไปปรึกษากับธนาคารว่าอาร์มอยากได้บ้านแบบ range ราคาประมาณนี้ตอนนี้ประวัติอาร์มเป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่น financial อาร์มเป็นอะไรประมาณนี้ถ้าเราจะกู้อีกครั้งอ่ะมันจะต้องผ่านนะคะจริงๆอาร์มก็ดูบ้านแถบๆที่มันเป็น ใกล้ๆบ้านคุณแม่ละกัน เพราะว่าคอนโดอยู่บางนาแล้วที่อยู่ในเมืองนะคะ ก็เลยแบบออกมารอบนอกบ้าง ที่ออกมารอบนอกเพราะว่าบ้านตอนนี้ถ้าอยู่ในเมืองราคามันสูงมากอามก็มีงบที่ดูไว้เนอะว่าอยากไม่ให้เกินเท่าไหร่ ก็จะได้มาแถบแถวที่เป็นเลียบทางด่วนรามอินทราวงแหวนนะคะ แถวจตุโชติที่เลือกทำเลนี้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยมันเดินทางเข้าเมืองง่าย มันจะมีทางด่วนใช่ไหมที่จากจตุโชติอะค่ะเข้าไปที่ ผ่านเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราไปลงตรงแยกพระราม 9ได้เลย มันก็จะเข้าไปได้แล้วไอ้ตรงทางด่วนนั้นนะมันก็ต่อไปที่อื่น ก็คือสะดวกแหละออกจากหมู่บ้านวิ่งไม่เกิน 2-3 กิโลก็ถึงทางด่วนแล้ว มีพวกห้างพวกโรงพยาบาลแล้วเราก็เคยอาศัยอยู่แถวนี้มาก่อนนะคะ ซึ่งเราก็มีแบบโครงการที่เข้าตาหลายโครงการมากนะคะ แต่ว่าคัดมาแล้วที่คิดว่าตอบโจทย์อะตอนนั้นก็ดูเป็นบางกอกบูเลอวาร์ดนะคะ แล้วก็ ที่นี่ก็คือ The City ของ AP นะคะ ตอนแรกอะเราปักใจว่าแบบเราอยากได้บางกอกบูเลอวาร์ดมากก็โอเค คุยกันว่าเดี๋ยวแบบสิ้นปีเราจะมาทำเงินจองนู่นนี่นั่นมาเลือกแปลง แล้วทุกคนอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่เอาจริงๆเราเคยเข้ามาดูแล้วหนึ่งรอบแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่สนใจเพราะตอนนั้นเราอยากได้บางกอกบูเลอวาร์ดมากตัวบางกอกบูเลอวาร์ดในราคาที่เท่ากันนะคะเราจะได้บ้านแค่235 ตารางเมตรเป็นพื้นที่ใช้สอยแต่ว่าที่เนี่ยเราได้330คือตอนนั้นที่เราเข้ามาแล้วก็คือดูไปแม่อยากดูแบบแฟนอยากดูก็ดูไปไม่ได้แบบไม่ได้อยากได้ไม่ได้แบบอะไรเพราะว่าแบบอยากได้บางกอกบูเลอวาร์ดอะแค่นั้นเลยแล้วอยู่ดีๆเซลล์ของโครงการนี้เขาก็โทรมาตอนประมาณเดือนกรกฎาคมผลที่บอกว่ากู้ไม่ผ่านตอนนั้นนะมันประมาณเดือนมิถุนามั้งกรกฎาเขาก็ติดต่อมาแบบคุณอาร์มเข้ามาดูอีกทีไหมอาร์มก็เลยบอกเขาว่าคุณสมมติว่าเซลล์ชื่อคุณเอแล้วกันก็ คุณเอตอนเนี้ยอาร์มยังไม่กู้นะอาร์มจะไปกู้อีกทีก็คือปีหน้าเลยก็เขาก็แบบคุณอาร์มลองเข้ามาดูก่อนมาจองกันก่อนก็ได้ถ้าสนใจจริงๆเดี๋ยวล็อกแปลงแล้วก็ปีหน้าเราเข้ามาทำเรื่องกันมันก็แปลกเพราะว่าจริงๆอ่ะหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านอ่ะเขาก็พยายามอยากจะขายให้หมดเนาะเขาจะไม่ให้จองข้ามปีแล้วเขาก็พยายามจะดันก็ไม่รู้ว่าเหตุผล อะไรดลใจให้สุดท้ายเราก็เลยกลับเข้ามาดูพอกลับเข้ามาดูแล้วก็ด้วยแบบราคาด้วยโปรโมชั่นที่เขาให้ด้วยแบบพื้นที่เองกลายเป็นว่าเราได้แปลงที่เป็นหลังมุมเนาะ ทิศใต้แบบที่เราอยากได้นะคะบ้านก็ค่อนข้างกว้างก็เดี๋ยวทุกคนคงจะได้เห็นหลังจากนี้เราก็เลยแบบอ่ะโอเคตัดสินใจคุยกับแฟนคุยกับแม่ว่าจะเอาตรงนั้นหรือตรงนี้ดีนะมันก็แบบมีการเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหมคะสุดท้ายแล้วก็ตกลงปรงใจว่าโอเคเราจะจองที่นี่แล้วเราก็ได้วางเงินจองหลังจากที่เราต่อรองราคาต่อรองโปรโมชั่นกันไปเนี่ย น่าจะเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะคะปี66ก็ได้จองเรียบร้อยนะคะจริงๆบ้านอ่ะก็เป็นบ้านที่ ค่อนข้างใหญ่แหละ แล้วก็เราก็หลักๆอ่ะคนอาจจะแบบเห็นบ้านใช่ไหมแล้วก็ทำไมซื้อบ้านใหญ่จังอยู่กันแค่2คนเองเราก็เลยจะมาบอกละกันว่าทำไมเราถึงซื้อบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้จริงๆอาร์มกับแฟนก็คือตัดสินใจซื้อแล้วเราก็มองว่าวันหนึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ทั้งของอาร์มแล้วก็ของแฟนอ่ะถ้าเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็จะแบบอยากเอาพวกเขามาอยู่ในบ้านนี้ด้วยจะมีน้องหมาซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นกี่ตัวนะคะก็เป็นสมาชิกอีกหนึ่งที่จะมีในบ้านแน่ๆนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูขั้นตอนในการบวงสรวงไม่ใช่บวงสรวงสิในการมูนะคะด้วยความที่เรา มีประสบการณ์เนาะที่เรากู้บ้านไม่ผ่านมาปีที่แล้วรอบเนี้ยเราก็เลยจัดใหญ่จัดเต็มค้นคว้าทุกอย่างเพื่อทำยังไงเพื่อที่จะให้เรานะคะได้บ้านหลังนี้มานะคะก็ไปดูกันเลยค่ะ ที่แรกที่เราไปนะคะก็คือศาลหลักเมืองเขาอะว่ากันว่าใครที่อยากจะกู้บ้านผ่านเนี่ยก็ให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับวัดพระแก้วนะคะเราก็ไปทำการไหว้เนาะ เทพเทวดาฟ้าดินใดๆศาลหลักเมืองขอพรให้ เราอยากจะมาซื้อบ้านหลังนี้ที่นี่นะคะ ก็บอกไปเลยโอ้โหอันเตรียมแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโบชัวบ้านใบเสนอราคาสัญญาใดๆก็หอบกันไปเลยนะคะแล้วก็เอาไปวางให้ท่านเห็นก็บอกเราอยากได้บ้านเลขที่นี้นู่นนี่นั่นตั้งอยู่ที่ไหนก็คือบอกละเอียดทุกอย่างนะคะไหว้ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลหลักเมืองเลยแล้วก็ได้มีการแบบไปบนบานศาลกล่าวนะคะก็แจ้งกับเจ้าพ่อศาลหลักเมืองนะคะว่าถ้าเรากู้ผ่านเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาถวายละครลำอ่ะไม่แน่ใจน่าจะละครชาตรีมั้ง ให้นะคะ ส่วนที่ที่2ที่เราไปนะคะที่ทุกคนแนะนำในอินเทอร์เน็ตนะคะก็คือไปที่ศาลพระแม่ธรณีเขาก็บอกว่าพระแม่ธรณีก็เป็นแบบเหมือนคนที่ปกปักดูแลรักษาพื้นดินนะคะเราก็ต้องไปขอว่าให้เราได้มีสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของของพื้นดินนะคะก็ได้ทำการสักการะขอพรก็อธิษฐานให้เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ในการกู้นะคะ สุดท้ายที่เราไปนะคะก็คือวัดภูเขาทองนั่นเองที่วัดสระเกศนะคะก็เดินขึ้นไปบนภูเขาทองเนาะซึ่งตัวของภูเขาทองเองเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเรื่องเล่าละกันว่าใครที่อยากได้เนี่ยให้มาไหว้หมุดสะดือเมืองซึ่งอยู่บนภูเขาทองเลยนะคะก็จะเห็นในคลิปว่าแบบเราวนขึ้นไปนะคะก็จะมีเหมือนเป็นบาทใหญ่ๆซึ่งเราก็เอาเอกสารในการกู้บ้านทุกอย่างของเรานะคะถ่ายเอกสารเรียบร้อยพัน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 พับพับพับแล้วก็หย่อนลงไปในตู้นะคะ เมื่อเหมือนเป็นการแบบจองที่แล้วก็จริงๆอ่ะ ความตลกคืออย่างนี้ทุกคนก็คือเขาบอกว่าจะต้องเอาเงินไม่แน่ใจว่ากี่บาทถ้าจำไม่ผิดคือ21บาทไปวางที่หมุดสะดือเมืองใช่ไหมเพื่อเป็นการแบบซื้อที่แต่เราอ่ะลืมแล้วภูเขาทองอ่ะทุกคนมันเดินขึ้นกับเดินลงคนละทางใช่ป่ะแล้วเราเดินลงมาแล้วเว้ยแล้วเราก็แบบ กูลืมเอาเงินไปวางก็เลยแบบทำไงดีวะ แบบไม่อยากเดินขึ้นแล้วด้วยอ่ะก็เลยเดินไปตรงที่เป็นแบบใกล้ๆจะมีภูเขาทองจำลองใช่ไหมคะก็เลยไปยืนยกมือไหว้ตรงนั้นว่าแบบ ขออนุญาตเอาเงินจองที่อะค่ะฝากไว้กับภูเขาทองจำลองนะคะแล้วก็ฝากไว้ นะคะ นอกจาก3ที่ที่ผ่านมานะคะก็อามก็มีการไปคลิปที่จันทบุรีรอบแรกนั่นแหละที่ไปตัดผมอ่ะแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกพลิ้วใช่ไหมคะแล้วก็ก่อนเดินทางลงออกจากน้ำตกพลิ้วอะค่ะก็จะมีศาลเหมือนเป็นศาลพ่อปู่อะไรสักอย่างที่น้ำตกพลิ้วอะเราก็เลยแบบไหว้แบบ ขอพรว่าถ้าตอนนี้ลูกกำลังกู้บ้านอยู่นะวันนี้ลูกมาอัดคลิปจันทบุรีถ้าลูกได้บ้านมาก็เดี๋ยวจะกลับมาไหว้ วันที่เราเข้ามาที่บ้านนะคะก็มีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะคะซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี้ยค่อนข้างแปลกเพราะว่าที่อื่นนะคะจะเห็นเป็นแบบพระพรหมแล้วก็ศาลตายายใช่ไหมคะแต่ว่าที่เนี้ยก็จะมีเป็นพระตรีมูรตินะคะแล้วก็ศาลตายายแล้วก็ได้ทำการสักการะขอพรขอให้ลูกเนี่ยได้มาเป็นสมาชิกที่นี่ได้มาแบบให้ปกครองดูแลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดูแลนะคะรวมถึงก็ไปไหว้เจ้าที่ที่บ้านด้วยก่อนที่ช่วงที่เราทำเรื่องกู้เนาะก็ดูหูเอาจริงๆก็คือมูสุดอะมูทุกทางทำทุกทางที่จะทำให้เราสบายใจแม้ว่าในใจลึกๆเราก็รู้อยู่แล้วเราเตรียมตัวมาขนาดนี้มันก็น่าจะผ่านแหละแต่ว่ามันเป็นความสบายใจเนาะนะคะในคลิปก็จะเห็นว่าอำก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะไหว้ที่บ้านไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำหมู่บ้านหรือว่าจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรุงเทพมหานครนะคะจนมาถึงปีที่แล้วก็ได้มีการแบบเตรียมตัวหลังจากนั้นนะเตรียมตัวทุกอย่างแล้วก็เดือนมิถุนาปีนี้ค่ะ2567นะคะแล้วก็ยื่นบ้านแล้วก็กู้หลังจากนั้นก็มีความแบบตุ้มๆต่อมๆนู่นนี่นั่นอะไรลุ้นคือ process ในการทำอ่ะซึ่งธนาคารที่เรายื่นก็ยื่นไปหลายธนาคารเหมือนกันแต่ว่าธนาคารที่เราคิดว่าดอกเบี้ยแล้วเหมาะที่สุดแล้วเราอยากจะรอก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะหรือธอส.ซึ่งวิธีการกู้ของเขาอ่ะมันก็ด้วยความธนาคารแบบรัฐบาลอ่ะมันก็ใช้เวลานานกว่าเจ้าอื่นนิดนึงมันก็จะมีความตีไปตีกลับตีไปตีกลับนิดนึงแล้วก็ความตลกก็คือการกู้กับธอส.นะคะด้วยโปรไฟล์เราด้วยเขาก็เลยขอแบบเรซูเม่ที่เราใช้แบบทำไมเราทำงานมาเท่านี้อายุเท่านี้ทำไมถึงจะซื้อบ้านราคาระดับนี้เราจะไหวไหมมีการส่งเรซูเม่เข้าไปหลายๆอย่างเพื่อให้เขาดูว่าเรามีความพร้อมในการที่จะซื้อจนในที่สุดค่ะเวลาผ่านไปก็คืออำยื่นกู้น่าจะต้นเดือนมิถุนาแล้วก็ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกแล้วก็คือ อามานับถือองค์พ่อพระพิฆเนศใช่ไหมคะ วันนั้นนะก่อนวันที่ ผลจะประกาศละกันก็เราก็ไหว้องค์พ่อเป็นวันไหว้ใหญ่น่าจะเป็นวันที่25 25 หรือ 26เนี่ยแหละเป็นวันพฤหัส25 หรือ 26 มิถุนายนนะคะเป็นวันไหว้ใหญ่แล้วก็อามก็ไหว้องค์พ่อก่อนจะออกจากบ้านก็คือไหว้ทุกวันอยู่แล้วก็ อธิษฐานว่าขอให้ผลมันออกมาผ่านนะแล้วก็ให้มันแบบไปต่อได้ให้มันออกมาไวๆทุกคนพอแบบเราขอพรจบใช่ไหมแล้วเราก็แบบ กำลังจะเดินออกจากห้องอะทางเจ้าหน้าที่สินเชื่อของธอส.ก็ไลน์มาเลยดึงอามก็แบบเชี่ยวแล้วเห็นชื่อแล้วแต่ยังมัน iPhone มันยังไม่เห็นเนาะก็แบบพอสแกนหน้าแล้วมันก็เห็นเขาบอกว่าคุณอาร์มคะเตรียมเอกสารทำสัญญาได้เลยค่ะเรื่องน่าจะผ่านไม่เกินเย็นนี้แล้วสุดท้ายนะคะบ้านของเราก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีใจมากๆน้ำตาจะไหลเพราะว่าบ้านหลังนี้ นอกจากที่เราเตรียมเงินเตรียมตัวเวลาประมาณ1ปีที่เราเตรียมพร้อมเราทุกอย่างเพื่อให้มันสามารถกู้บ้านหลังนี้ได้เป็นเหมือนฝันจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่อยากมีบ้านละกันแล้วก็ เป็นเคสตัวอย่างละกันว่าเฮ้ยเราจะไปมูที่ไหนดีให้มันได้ให้มันผ่านแล้วก็ใครที่สนใจนะคะอยากเตรียมตัวเรื่องของแบบ การกู้บ้านอะไรเงี้ยก็ถ้าอยากได้คำปรึกษาก็ทักมาหลังบ้านได้นะคะไม่ได้เสียตังอะไรแต่ว่าคงไม่ได้ตอบอะไรเยอะแยะมากมายก็อาจจะแบบบอกได้แนะนำทริคเล็กๆน้อยๆได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เรากู้บ้านผ่านแล้วนะคะคลิปหน้าเนี่ยอัมก็จะไปพาไปดูว่าหลังจากที่เรากู้บ้านผ่านเราต้องทำอะไรบ้างฝากซีรีส์บ้านกะเทยไว้กับทุกคนด้วยนะคะติดตามบ้านของเราจนกว่าบ้านของเราจะเสร็จแล้วก็อยู่อาศัย ด้วยความสุขนะคะรวมถึงอย่างที่บอกก็คือน้องหมาที่เราจะมีเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเป็นน้องหมาพันธุ์อะไรตัวไซส์ไหนนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะกับบ้านกะเทยนะคะวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไปค่ะสาวด้วยนะคะไว้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย เย้